สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราวันนี้นะคะ คุณ Kru thungmay จะพาเด็กๆไป พับหมวกเวียดนามค่ะ ก่อนที่เราจะไปพับนะคะ เราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการพับหมวกของเรากันดีกว่าค่ะเด็กๆ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็มีแค่กระดาษ เอ สี่ ค่ะ และก็สีเอาไว้ตกแต่งนั่นเองค่ะ จะเป็นสีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะคะ ต่อไปไปดูวิธีการพับกันค่ะ พับแบบง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกนำกระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นค่ะ จากนั้นให้เด็กๆพับครึ่งกระดาษแบบนี้นะคะ ทำมุมให้ตรงกันค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆค่อยๆกรีดกระดาษค่ะ ให้เรียบนะคะ เมื่อเสร็จแล้วพับครึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วกางออกค่ะเด็กๆ แล้วพับครึ่งลงมาให้ได้รูปสามเหลี่ยมค่ะ พับทั้งมุมซ้ายและมุมขวานะคะ เด็กๆอย่าลืมกรีดกระดาษให้เรียบนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้ว ให้พับด้านล่างขึ้นไปข้างบนค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วกรีดกระดาษให้เรียบอีกรอบหนึ่งค่ะ จากนั้นพลิกกระดาษกลับไปค่ะ แล้วพับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในลักษณะเดิมเลย เมื่อเด็กๆได้แบบนี้แล้วให้กางออกค่ะ แล้วเก็บมุมของกระดาษทั้งสองฝั่งค่ะ เมื่อเด็กๆเก็บมุมกระดาษทั้งสองฝั่งเสร็จแล้ว ให้เด็กๆตกแต่งระบายสีหมวกเวียดนามของเราให้สวยงามค่ะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ไปตกแต่งกันได้เลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมการพับหมวกเวียดนามของเราในวันนี้นะคะ ง่ายใช่ไหมเอ่ย เมื่อเด็กๆพับเสร็จแล้วนะคะ และตกแต่งเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะถ่ายภาพผลงานมาส่งคุณ Kru thungmay ในไลน์กลุ่มห้องเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ